ไฟต์ประวัติศาสตร์ครับเป็นการเจอกันระหว่างน้องโอปะทะกับแสนชัยครับโอ้โหตอนนั้นนี่น้องโอใช้ชื่อว่าน้องโอสิทธิ์อนะครับแล้วก็แสนชัยใช้ชื่อว่าแสนชัยสอคิงสตาร์ครับทั้งคู่เจอกันในวันที่ห้าเดือนพฤษภาคมครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับที่ราชดำเนินครับโอ้โหดีกรีนี่แหม่ยอดมวยทั้งคู่เลยครับผม มาครับจังหวะนี้ครับนี่เราตัดมาที่ยกที่สามกันเลยนะครับเพื่อความประหยัดเวลาครับตัดยกที่หนึ่งยกที่สองไปเลยดีกว่าครับมาเจอกันยกที่สามครับจังหวะนี้แข่งซ้ายมาครับทางด้านของน้องโอครับน้องโอกางเกงน้ำเงินแสนชัยกางเกงแดงครับ ส่วนสูงขนาดตัวนี้พอๆกันครับไม่มีใครได้เปรียบเรื่องของขนาดตัวนะครับ กรรมการแยกออกมาครับจังหวะนี้เดินเข้าหาถีบยันไว้ก่อนครับทางด้านของน้องโอครับ ยิงขวามาครับน้องโอหัวแข้งขวามาครับน้องโอครับ แสนชัยแสนชัยยังดูชั้นดูเหลี่ยมอยู่ครับแสนชัยเข้าไปครับหมัดซ้ายครับแสนชัยจังหวะนี้ครับกอดตีเข่าไปก่อนครับ เข่าถูสีข้างครับ ไม่ทำอะไรแบบนี้กรรมการแยกออกมา ว่ากันใหม่ที่กลางเวทีครับเดินเข้าหาครับน้องโอครับ แข้งขวาครับน้องโอสัดเข้าไปแสนชัยยังหาจังหวะอยู่เย็บขวามาก่อนหนึ่งสองตามด้วยแข้งขวาครับน้องโอครับมาเป็นชุด แสนชัยยังมองอยู่ครับยังหาลู่ทางอยู่ครับแสนชัยครับน้องโอตอนนี้ก็ออกอาวุธก่อกวนไปก่อนครับแสนชัยเดินเข้าหาครับน้องโอสัดแข้งขวาเจอแข้งซ้ายคืนครับจากแสนชัยแสนชัยถีบขวาหน้า จังหวะนี้ครับเดินเข้าหาสลับขาลองนิดนึงครับจากนั้นของแสนชัยครับหนึ่งสองครับแสนชัยครับตามด้วยแข้งซ้ายสูงครับแสนชัยเอาน้องโอมีอาการเพลียงน้องโอลงไปนอนหงายแล้ววันครับอือหือโดนไปก่อนหนึ่งนับครับยังไงลุกขึ้นไหวไหมน้องโอพยายามตะเกียกตะกายลุกขึ้นมาลุกขึ้นไม่ได้เรียบร้อยครับตั้งคุมไปเลยครับโอ้โหเรียบร้อยครับ เป็นทางด้านของแสนชัยครับที่เป็นฝ่ายชนะนะครับในยกที่สามครับ นี่เป็นการเจอกันครั้งแรกนะฮะระหว่างน้องโอกับแสนชัยนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับแล้วก็ทั้งคู่ก็มีการรีแมตช์กันเรื่อยๆนะแต่ว่าแสนชัยยังคงเป็นฝ่ายชนะอยู่ครับ โอ้โหนี่ครับสุดยอดไฟต์ประวัติศาสตร์ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ติดตามคลิปดีๆจากช่อง Coach Cheir TV ในโอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ